สมกับชื่อหลวงพ่อเงิน และก็ขอให้มีชื่อเสียงโด่งดัง ใหญ่โตเหมือนกับสมเด็จพุทธาจารย์โตซึ่งเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อเงิน
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครูบาอาจารย์และเพื่อนๆชาว เอฟ ซี หิรัญทุกท่านสวัสดีครับ กลับพบกันเช่นเคยครับการศึกษาพระเครื่องนะครับตามหลักวิทยาศาสตร์นะครับ อ่าแต่วันนี้ไม่ใช่หลวงพ่อเงินนะครับ แต่ก็ยังอยู่ในขบวนการของพระหล่อโบราณนะครับ พระหล่อโบราณนะครับกรรมวิธีการสร้างหล่อโบราณเป็นเยี่ยงไรนะครับท่านก็ไปศึกษาวิธีการได้นะครับ คลิปแรกๆผมก็จะพูดอยู่เสมอนะครับในเรื่องการหล่อโบราณถ้าเราเข้าใจในเรื่องของหลักการหล่อโบราณแล้วเนี่ยผมว่าท่านก็จะทราบนะครับในเรื่องของพระ จะดูพระได้เอาง่ายๆนะครับว่าพระเนี่ยเขาสร้างถูกวิธีหรือเปล่านะครับ เพราะว่าต้องบอกว่าในเรื่องของเชิงช่างเนี่ย ถ้าวัดกันกับประวัติศาสตร์เอ้ยไม่ใช่ประวัติศาสตร์เด็กวิทยาศาสตร์ก็เชิงช่างก็ต้องห้าสิบแล้วนะครับที่เหลือวิทยาศาสตร์ นะครับในการตรวจค่าโลหะ เผื่อมีวิธีการเช่นใช้วิธีการสร้างแบบโบราณ ใช้โลหะโบราณนะครับแต่ในเรื่องของการตรวจค่าเนี่ย มันจะไม่ได้นะครับในเรื่องของความเก่าเช่นออกไซด์อะไรพวกนี้นะมันจะไม่ได้นะครับในพระใหม่ นะครับแล้วโลหะใหม่ ใช้โลหะใหม่ ใช้วิธีการหล่อแบบโบราณ ก็ออกมาไม่เหมือนอยู่ดีนะครับในค่าของโลหะก็จะไม่เหมือนโลหะยุคยุคเก่าอะไรแบบนี้นะครับในเรื่องของการศึกษาตามหลักวิทยาศาสตร์ ส่วนในเรื่องของหลายท่านนะครับชอบถามผมว่า อ้าว แล้ว ตรวจค่าไปทำอะไรนะครับตรวจค่าไปดูอะไร นะครับ ตรวจมาแล้วแท้ แท้แล้วจะขายได้ไหม อ้าว จริงๆแล้วมันไม่เกี่ยวกันนะครับ มันไม่เกี่ยวกันเลยนะในเรื่องของการตรวจค่า จะแท้จะเก๊เนี่ยเราก็ตรวจนะครับ มันเป็นเรื่องของการศึกษานะครับ เราต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องของการศึกษานะครับ เป็นเรื่องของการศึกษา ว่าโลหะในพระสมัยก่อนเนี่ยเขาใส่อะไรกันบ้างนะครับ มันจะได้เพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาในการดูว่าพระสมัยนี้เนี่ยครับเขาทำเก๊กันมันมีโลหะอะไรนะครับ เราจะได้เปรียบเทียบได้ในเชิงเปรียบเทียบนะครับ มันเป็นเรื่องของการศึกษานะครับ มันไม่เกี่ยวกับการซื้อขาย แยกก่อนนะครับ มันเป็นเรื่องของการศึกษานะครับ จะขายได้ไม่ได้นี่มันไม่จำเป็นต้องมาตรวจค่าก็ได้ครับ ผมพูดเสมอครับ ถ้าท่านอยากเป็นนักขายนะครับ ท่านซื้อมาท่านขายไปเลยนะครับ ขอให้รู้ว่าพระองค์นั้นชื่ออะไรเท่านั้นเอง จะได้ไม่อายเขานะครับ เวลาไปขายพระจะได้บอกเขาถูกนะครับ เอาหยิบพระหลวงพ่อเงินไปแต่ดันไปบอกเป็นหลวงพ่อทองอย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่ถูกต้องไหมครับ ท่านก็ต้องเอาใหม่ วันนี้ท่านซื้อร้อยท่านขายสองร้อยท่านได้กำไรร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ ไม่ต้องไปตรวจค่าครับ ไม่ต้องรับประกัน เห็นหรือยังครับ เราแยกก่อน ถ้าเราคิดว่าเราจะเล่นพระดูแท้เก๊แล้วต้องการขายได้ราคาเยอะๆเนี่ยนะครับ มันก็ต้องมีการตรวจสอบเลยครับ ถามว่าใช้บุคคลยืนยันอ้างอิงได้ไหม สมัยก่อนมันได้ครับ แต่มันเสียไปแล้ว ท่านก็เห็นอยู่ ท่านก็รู้ข่าวอยู่นะครับว่าไว้ใจไม่ได้นะครับ ก็มีการเขาเรียกว่านั่งกันนะครับ มีการออกใบเซอร์กันว่าพระแท้จัดงานประกวดแล้วออกให้แท้แต่ไปตรวจจริงเก๊ขายไม่ได้ ขายไม่ได้ตั้งแต่ไปประกวดแล้วครับ เพราะเขาไม่ซื้อหรอกครับ เขาจัดงานประกวดเพื่อเอารายได้จากค่าลงประกวดพระ เขาไม่ได้มาเปิดงานประกวดเพื่อจะรับซื้อพระ มันคนละเรื่องกันเห็นไหมครับ วัตถุประสงค์มันคนละแบบกันเลยนะ ถ้าลองลองสังเกตดีๆนะ จัดงานประกวดพระเพื่ออะไร วัตถุประสงค์เพื่ออะไร เพื่อรับซื้อพระหรือเปล่า มันก็ไม่ใช่เห็นไหมครับ เนี่ยท่านลองคิดง่ายๆนะครับ มันมันเป็นเรื่องแค่ใกล้ตัว แต่เราเราไปมองไกลเกินไปนิดนึงนะครับว่า เอ๊ะพระได้ประกวดรางวัลที่หนึ่งแล้วเนี่ยทำไมไม่ซื้อกัน แล้วทำไมขายไม่ได้ เนี่ยมันน่าคิดตรงนี้นะครับ แท้จริงหรือเปล่า พระเราแท้จริงหรือเปล่า ตลาดเขาต้องการหรือเปล่า หลายๆเรื่องหลายๆราวครับ สรุปแล้วผมแยกคนละส่วนเลยนะ เรื่องของการศึกษากับเรื่องของพระขายได้เนี่ย ซื้อขายพระเนี่ยมันคนละเรื่องกันนะครับ มันคนละเรื่องกัน มันอาจจะเกี่ยวโยงได้นะครับ แต่มันคนละเรื่องกัน ถ้าท่านซื้อมา ท่านซื้อร้อยขายสองร้อยขายห้าร้อยท่านได้กำไรแล้ว แต่บอกซื้อร้อยจะขายล้านน่ะ คุณเอาอะไรมาการันตีเขาล่ะ ถูกต้องไหมครับ ซื้อร้อยจะขายล้าน คุณเอาอะไรการันตีเขาว่าเป็นพระแท้ เอาใครอ่ะ เซียนพระสิบคนเหรอ ใช่ไหมครับ แล้วบ้านเขามีไหมล่ะ เซียนพระสิบคนแบบเนี้ย ไม่มี ต่างประเทศเขาก็ไม่มี เขาใช้เครื่องมือครับ เครื่องมือตรวจสอบตามหลักวิทยาศาสตร์ ใช้เครื่องเซม ระบบนี้ที่ประเทศไทย อ้าว ต่างประเทศ เขาก็ใช้เครื่องเซม โอเค จบด้วยกัน ค่าตรงกันตรวจมา โอเค เชิงช่าง โอเค เนี่ยครับ ขายได้แน่ อันเนี้ยขายได้แน่ๆ ถ้าเขาต้องการพระคุณ แต่ขอให้คุณแท้ไว้ก่อน พระแท้ แล้วมี เอ่อ ผลตรวจรองรับ ไม่ใช่ตัวบุคคลรองรับนะครับ ใช่ป่ะ กระดูกไดโนเสาร์ล้านปีครับ เขาใช้อะไรตรวจล่ะ แล้วเขาใช้ผลอะไรรองรับอ่ะ ใช้เครื่องมืออะไรล่ะ ถูกต้องไหมครับ มันไม่ใช่ใช้ด็อกเตอร์อายุ เก้าสิบ มาการันตี ต้องบอกว่าเนี่ยกระดูกไดโนเสาร์ล้านปี ไม่ใช่ มันมีเครื่องมือครับ นะ เรา เราต้องเปลี่ยนใหม่ เราต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ เราต้องเปลี่ยนวิธีการ การแนวคิดใหม่ เราต้องเปลี่ยน mindset เราครับ เปลี่ยน mindset ทำไมผมถึงทำช่องนี้ ก็ผมจะเผยแพร่ความรู้นะครับ ในสิ่งที่ผมรู้ ผมรู้อะไรผมก็จะบอกอย่างนั้น ผิดพลาดบ้างไปก็ต้องขออภัยนะครับ พยายามทำตัวให้น้ำไม่เต็มแก้ว ผมก็ศึกษาเหมือนกันนะครับ ผมว่าทุกคนศึกษาด้วยกันทั้งนั้นเลยครับ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะ อย่างการเรียนเนี่ย เราก็เริ่มต้นเรียนกอไก่ถึงฮอนกฮูกเหมือนกัน เริ่มอ่านออกเขียนได้ผสมคำ ทุกคนมีสิทธิ์เรียนเหมือนกันหมด และทุกคนสามารถดูภาพเป็นเหมือนกันหมด ถ้ามีคนสอนที่ถูกวิธี เห็นไหมครับ ทุกคนเรียนรู้ได้หมด ไม่ใช่ว่า เอ้ย เฉพาะ เอ่อ ที่เขาเรียกกันว่าเซียนน่ะ พวกพ่อค้าครับ ดูพระเป็นกันแค่นั้น มันไม่ใช่ไง ไม่ใช่ดูพระเป็นกันแค่สมาคมหรือชมรมอะไรพวกนั้น ทุกคนตาสีตาสาดูเป็นหมดครับ ถ้าคุณเรียนรู้ครับ ดูเป็นหมด พอเขาบอกเก๊ คุณก็กลัวไงคุณก็ยอมเขาดิว่าเก๊เก๊อะไรก็อธิบายให้เราฟังนี่เก๊ยังไงอ่ะ ถ้าเรามีความรู้จริงถูกต้องไหมครับเราก็เถียงก็ได้ถ้าเรามีความรู้แต่เราไม่มีความรู้ไง เราถือพระไปให้เขาให้เขาดูเขาบอกเก๊เราก็ต้องเชื่อเขาไงเพราะเราไม่มีความรู้แล้วก็โดนเขาหลอก ขอซื้อนะ จะเอาไว้ศึกษาพระเก๊ทั้งๆที่ถือพระแท้ไปโดนมาเยอะครับ เอฟ ซี มาเล่าให้ฟังนะครับ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยต้อง ต้องแยกแยะนะเรื่องของการศึกษากับเรื่องของการซื้อขายคนละเรื่องกันนะครับคนละเรื่องกัน มาครับ อ่ะต้องขออภัยนะเสียงออแอด ฝนก็ตกบ่อยอากาศเปลี่ยนแปลงครับหวัดกิน นะแต่ไม่มีโควิดนะครับ สบายใจได้ หวัดไม่วิ่งไปตามไม้นะ <laughs> ครับ อ่ะวันนี้นะครับช่วงนี้ก็อย่างที่บอกแล้ว ก็จัดเรียงกล่องพระไปกล่องพระมาเอา มีก็เขาด้วยเออ ถามว่า เป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนาเหมือนกันนะกิ่งชินบัญชรนะครับหลวงปู่ทิม โหตอนอยู่ ที่บ้านนะชลบุรี ฝันอยากได้หมดแล้วครับทุกอย่างนะของหลวงปู่ทิมโอ้โห นะวันนี้ก็ด้วยแรงปรารถนาครับ ก็ได้มานะครับอันนี้เป็นเนื้อนวะนะครับเป็นเนื้อนวะก้นเงินนะสร้างไม่กี่องค์นะครับอ่าเดี๋ยวผมมาเบสิกนิดนึงนะครับ เวลาช่องผมไม่ได้นะครับต้องมีเบสิกนะครับในเรื่องของการศึกษานะครับต้องมีทฤษฎีนะครับในเรื่องของการเรียนรู้ก่อน นะครับว่า ที่มาที่ไปเป็นเยี่ยงไรนะครับ อ่าเดี๋ยวทุกคนจะว่าโอ้ทำไมเขามีกันเยอะแยะเลยเออจริงๆแล้วพระมันสร้างกี่องค์กันแน่อย่างน้อยเราก็ต้องรู้นะครับเป็นการสร้างแบบโบราณนะหล่อโบราณนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะ อธิบายให้ฟังนะผมเอาการสร้างก่อนประวัติการสร้างนะครับ เขาบอกว่าคุณชินบัญชรนะครับคุณชินบัญชรเลยนะเอ้ยไม่ใช่เด็กแพลวชินพรสุขสถิตโอ้โหผมก็ติดอันนั้นไปด้วย วัด คุณชินบัญชรคุณชินพรเออใกล้เคียงกันมากเลยนะ คุณชินพรนะครับสุขสถิตนะศิษย์หลวงปู่ครับ อ่าก็ต้องการหาเงิน ปัจจัยนะครับในการบูรณะก่อสร้าง แล้วก็ซ่อมแซมวัดวาอารามนะครับสร้างโบสถ์ต่างๆนานานะครับ ก็ได้ รวบรวมคณะกรรมการนะครับ ทำการจัดสร้างนะครับเททองหล่อนะครับ วันที่ห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เท่ากับว่ากิ่งรุ่นนี้นะสร้างปีหนึ่งเจ็ดนะครับสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะนะครับ พระเครื่องชุดนี้ครับได้แก่พระกิ่งชินบัญชรนะครับสองพระชัยวัฒน์ชินบัญชรสามพระ สังกัจจายชินบัญชรสี่พระปิตาชินบัญชรนะครับอ่า สี่รุ่น สี่พิมพ์นะครับ สำหรับพระกิ่งนะครับเขาบอกว่าได้ต้นแบบมาจากพระกิ่งจีนนะอ่ากิ่งจีนใหญ่นะครับเป็นต้นแบบส่วนมากก็ ทั้งหมดเป็นเนื้อนวโลหะจำนวนการสร้างประมาณ สามพัน กว่าองค์ สามพัน กว่าองค์นะครับ มีรายละเอียดดังนี้อ่าอ่านให้ฟังเลยนะ ถ้าไปหาข้อมูลใน Google ได้นะครับ พระกิ่งชินบัญชรหลวงปู่ทิมนะครับ ก้นหุ้มทองแดงนะครับเออก็มีอ๋ออันนี้รูปภาพโทษทีครับเอาหนึ่งกิ่งชินบัญชรเนื้อทองคำนะครับ สร้าง สิบสาม องค์ โดยหมายเลขที่หนึ่งนะครับคุณ คุณชินพรนะครับและคณะได้นำขึ้นทูลเกล้าถวายนะครับ รัชกาลที่สิบสมัยนั้นเป็น พระบรมอยู่นะครับพระบรมโอรสาธิราชนะครับสยามมกุฎราชกุมารนะครับ หมายเลขหนึ่งนะ เนื้อทองคำนะครับตอกหมายเลขหนึ่งขึ้นถวายนะครับรัชกาลที่สิบ สองครับพระกิ่งชินบัญชรเนื้อนวะหุ้มก้นทองคำ สร้างสิบหกองค์ก้นทองคำนะสร้างสิบหกองค์นะครับ ด้านหลังต่อโค้ดเม็ดงานี่ด้านหลังตรงนี้นะนี่ด้านหลังตรงนี้ครับต่อโค้ดเม็ดงา นะ ก้นทองคำตรงนี้อันนี้เม็ดงาตรงนี้นะครับ ยันนะ และที่แผ่นเงินหุ้มก้นนะครับนี่ต่อโค้ดศาลา ต่อโค้ดศาลานะครับก็มี นะครับนี่ เอาผมข้ามไปเนื้อทองคำสิบหกองค์หุ้ม แผ่นทองหุ้มต่อโค้ดศาลาแล้วก็หมายเลขไทยนะครับ ต่อโค้ดศาลาหมายเลขไทยนะก้นทองคำนะ เอาสามพระกิ่งเนื้อนวะ หุ้มก้นเงิน จำนวนสามร้อยเก้าสิบ ก็คือรุ่นนี้เลยนะครับนวะก้นเงินนะครับนวะก้นเงินนะสร้างสามร้อยเก้าสิบองค์ ต่อโค้ดเม็ดงายันนะนะครับต่อโค้ดเม็ดงายันนะอยู่ในในเม็ดงานี้นะเดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดูนะครับ และแผ่นเงินหุ้มต่อโค้ดศาลานี่ครับแผ่นเงินหุ้ม ต่อโค้ดศาลา นะครับ ตอกหมายเลขไทยหนึ่งถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าตรงนี้นะนี่ครับอันนี้หมายเลขเก้าสิบเอ็ด หนึ่งถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าและอีกหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าองค์นะครับ ไม่ต่อโค้ดก็คือไม่ต่อต่อไม่ง่ายอย่างเดียวไม่ต่อโค้ดไม่ตอกเลขนะครับนะนวะหุ้มเงิน สี่กิ่งชินบัญชรเนื้อพิเศษนะครับเขาบอกเนื้อพิเศษนี่ได้จาก ฉนวนการทำพระกิ่งของวัดอื่นๆนะ คือพระกิ่งบรมพุทโธนะครับ สร้างจำนวนเก้าองค์เขาบอกเนื้อจัดมากนะครับเนื้อกับดำจัดมากนะด้านหลังต่อโค้ดเม็ดงายันนะและใต้ฐานต่อโค้ดศาลานะครับ ห้าพระกิ่งชินบัญชรเนื้อนวโลหะก้นอุดผงพายกุมารอ่าอันนี้มีหนึ่งร้อยสี่องค์นะครับหนึ่งร้อยสี่องค์ เขาบอกว่าเป็นพระที่สภาพไม่ค่อยสวยนะครับ จึงนำไปแต่ง นะครับ บรรจุผงพรายกุมาร หก พระกริ่งชินบัญชรเนื้อนวะก้นหุ้มทองแดงมีจำนวน สองพันห้าร้อยเก้าสิบห้า องค์ อ่า ทองแดงเยอะหน่อยนะ สองพันห้าร้อย เกือบ สองพันหกร้อย องค์เลยนะ ด้านหลังตอกโค้ดเม็ดงายันนะได้ที่ก้นตอก เฉพาะเลขไทยตั้งแต่ หนึ่ง ถึง สองพันห้าร้อยเก้าสิบห้า องค์นะ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นข้อมูลประมาณนี้ หาดูได้ใน Google นะครับ มา เดี๋ยวเรามาดูพระกันเลยครับ นี่ เนื้อนวะเขาบอกแล้วจับแล้วมันจะกลับดำ เป็นการหล่อแบบโบราณนะครับ ก็ตีหุ่นเทียนเหมือนกันนะครับ ขึ้นหุ่นเทียน ก็จะแกะหุ่นต้นแบบก่อนนะครับ ได้หุ่นต้นแบบแล้วก็ทำเทแบบแม่พิมพ์นะครับ ทำแบบแม่พิมพ์นี่ จะเห็นรอยประกบแบบแม่พิมพ์นะนะครับ นี่ชัดเจนนะครับ รอยประกบแม่พิมพ์ นะครับ เป็นแม่พิมพ์หน้าหลัง นี่ครับ รอยประกบแม่พิมพ์หน้าหลัง อ่า เมื่อได้แม่พิมพ์แล้วนะครับ เขาก็ทำการ เทหุ่นเทียนนะครับ เทหุ่นเทียนแล้วก็แกะหุ่นเทียนนะครับ ลักษณะการหล่อโบราณเหมือนหลวงพ่อเงินเลยนะครับ เหมือนกันนะครับ การหล่อหล่อติดช่อนะครับ หล่อ แต่ว่าวิธีการหล่อพระกิ่งเนี่ย เขาจะคว้านตรงนี้นะ ท่านสามารถไปดูคลิปใน YouTube ได้เลยนะ คว้านตัวก้นไว้นะครับ อ่า แล้วก็มีรูไว้ ไว้ ไว้ใส่กิ่งอุดกิ่งนะครับ แล้วก็ปิดฝานะครับ ก็มีวิธีการสร้างพระกิ่งโบราณอยู่นะ ท่านก็ลองไปดูใน YouTube นะครับ อ่า ทีนี้เรา เรารู้แบบนี้ก่อน เป็นการหล่อโบราณนะครับ มีตะเข็บนะครับ นี่ มีตะเข็บแน่นอน ถ้าเขาไปแต่งอาจจะไม่เห็นนะ บางคนก็ชอบสวยนะครับ ก็ไปแต่ง แต่ในประวัติเขาบอกว่าก็ส่งไปให้โรงหล่อก็แต่งนะ แต่แต่งไม่ ไม่หมดหรอกครับ แต่งไม่เยอะนะ ก็แต่ง เขาจะบางคนเนี่ยไปตอก ตอกเม็ดไข่ปลาเนี่ยใหม่ ก็มี ไปตอกเม็ดพระศกใหม่ก็มีนะครับ อันนี้คือหล่อมาเดิมๆนะครับ หล่อเดิมๆ ไม่ได้แต่ง ถ้าแต่งเนี่ยเขาจะขัดผิวนะครับ เขาจะขัดผิวพวกนี้จะเลี่ยมแล้ว จะเลี่ยมตึงนะ ขัดหน้า เนี่ยขัดผิวพวกนี้ครับ จะเรียบตึงนะครับ จะมันเงาเลยนะครับ ถ้าขัดผิว นี่ อันนี้เดิมๆนะครับ อันนี้เป็นสภาพเดิมๆ นี่ครับ หล่อเสร็จก็ได้ลักษณะองค์พระแบบนี้นะครับ เป็นหล่อโบราณนะ แล้วก็นำมาใส่เม็ดกิ่งนะครับ แล้วก็อุดฝานะครับ ฝาทองคำ ฝาเงิน ฝาทองแดงอย่างที่ผมบอกนะครับ แล้วก็ต่อโค้ดนะ อันนี้เป็นโค้ดศาลานะครับ แล้วก็ โค้ดเป็นงาด้านหลัง แล้วก็หมายเลข โค้ดหมายเลขรัน หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า องค์นะครับ นวะก้นเงิน อ่ะ นะครับ เราเข้าใจวิธีการสร้างแล้วนะครับ นะ ทีนี้เรามาดูกัน อย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้าเราจะดูผ้าหล่อหรือผ้าหล่อโบราณเนี่ยนะครับ เราต้องเข้าใจวิธีการสร้าง หล่อแม่พิมพ์ประกบ หล่อประกบแบบไหน หล่อ เบ้ากระดก เบ้ากระดกนี่ก็เห็นมียุคเดียวนะครับ หลวงพ่อเงินเนี่ยนะหล่อเทเปิดตูดเทนะครับ หล่อแบบโบราณอย่างนั้นนะ อ่าแล้วก็มาพวก เอ่อเล่าเฮ้ยไม่ใช่ดิ แม่พิมพ์เบ้าประกบแม่พิมพ์ประกบนะครับแม่พิมพ์ประกบประกบหน้าหลังนะครับไล่มาเรื่อยนะครับเนี่ย ที่หลวงปู่บุญหลวงปู่รอดอะไรพวกนี้หลวงพ่อทานนะแม่พิมพ์ ประกบแผ่นหลังนะครับจะมีแม่พิมพ์สองตัวแล้วประกบเทียงข้างหลังก็เป็นวิธีการหล่อแบบโบราณก็จะติดก้านชนวนเหมือนกันนะครับเพื่อเทน้ำทองนะอ่ะ มาดูตรงนี้กันครับมาดูเนื้อหากันความสวยงามดีกว่า ผมไล่ตั้งแต่ข้างบนเลยนะอ่า ก็ไม่ได้ เก่งกาจทางสายหลวงปู่ทิมอะไรนะครับผมก็ ดูสไตล์ของพระหล่อนะครับสไตล์ของเชิงช่างพระหล่อนะครับ นี่เม็ดพระศก นะครับ เม็ดพระศกเม็ดพระศกนะครับเป็นเม็ด มีคราบ เขม่านะคราบเขม่าขี้เบ้าก็ยังติดอยู่นะครับตามร่องต่างๆเพราะว่าพระไม่ได้ไปแต่งนะครับพระองค์นี้ไม่ได้แต่งนะผิวก็ยังหยาบๆอยู่เห็นไหมครับ ผิวหยาบๆอยู่ลักษณะนี้นะครับ เม็ดเดือดเม็ดเกิน นะ สภาพองค์พระ ผิวพระจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ผิวหยาบๆอย่างนี้นะผิวหยาบๆนะครับไม่เรียบตึงนะครับ ใบหูเห็นไหมครับนี่ มีคราบผิวไฟแดงๆอยู่เลยนะครับ เม็ดพวกนี้ยังเนี่ยเดิมๆครับสภาพเดิมๆเห็นนะคราบ ขี้เบ้าติด เม็ดไข่ปลาดูนูนสูงเลยนะครับนี่สภาพเดิมๆเลยนะ ถ้าเรามองตรงๆมันดูเหมือนเป็นแบนถูกต้องไหมครับเนี่ยมองตรงๆดูเหมือนเป็นแบนนะ อ่าถ้าเรามองลองตะแคงดูเนี่ยโอ้โหตรงนูนสูงเป็นเม็ดเลยนะครับเนี่ยทุกเม็ดเลยนะ ร่องต่างๆคราบขี้เบ้านะครับยังติดอยู่นะครับเนี่ย ร่องแขนครับนี่ยังมีร่องรอยของตะเข็บเลยนะเห็นไหมร่องแขนนะครับเห็นชัดเจนเลยนะแบ่งครึ่งเลยครับข้างเอวก็มี ตรงนี้มีเส้นสร้อยสังวานวิ่งมาสองเส้นนะนี่ครับ นี่เม็ดไข่ปลานะสองเส้น ดูธรรมชาตินะครับดูธรรมชาติ การหล่อนะนี่คราบ เขม่าขี้เบ้าต่างๆนะ หม้อยาเขาเรียกว่าหม้อยาเนาะตรงนี้ มือครับ ข้อเท้า ก็มีคราบ เขม่าขี้เบ้ายังติดอยู่นะครับ ความเก่ามือ นี่วางลงมาถึงนี่นะครับห้านิ้วชัดเจน ร่องรอย ของแม่พิมพ์นะครับนี่ร่องรอยการแกะแม่พิมพ์หุ่นเทียน <coughs> โอ้ย ต้องขออภัยครับ นี่ เม็ดบัวเม็ดไข่ปลากลมสวยเลยเห็นไหมครับ เป็นเม็ดเม็ดเม็ดเรียงกันเลยนะ ผ้าทิพย์ต่างๆก็เป็นคลื่น สวยชัดเจนนี่บัวเล็บช้าง นะครับ คราบเขม่าขี้เบ้าติดตามร่องเลยครับ บี้ไปหน่อยใส่ตอนทำก็ แต่เขาวางตอกกันเนาะเออมีมีส่วนพอวางแล้วด้านหน้าก็ไปโดนอะไรอีกด้านก็บี้ตามเนี่ย เนี่ยคราบเขม่าขี้เบ้านะครับธรรมชาติครับอ่าผมค้างไว้ให้แคปเลยเนี่ย นี่ครับธรรมชาติเดิมๆเลย ไม่ได้ไปแต่งไม่ได้ไปล้างอะไรเลยครับ ธรรมชาติโลหะหล่อนะครับ ด้านข้างครับนี่รอยประกบแม่พิมพ์ ไล่ไปเลย นี่ครับรอยประกบแม่พิมพ์เห็นนะ ก็มีร่องรอยการแต่งนะเนี่ยตะเข็บหมายความว่าตอนก็แต่งหุ่นเทียนนะนะครับนี่รอยปาดหุ่นเทียน รอยปาด สวยงาม เม็ดประสกเรียงสวยเลยครับ คราบเขม่าขี้เบ้าผิวไฟ ตะเข็บด้านข้างนี้ก็มีนี่ครับนี่ไล่มา นี่ครับ ไล่มาเรื่อยๆแขนนี่ครับเขาก็เก็บอย่างนี้นะ นี่ ไล่ลงมาข้างล่าง มามาดูด้านหลังครับนี่นะดูซอกซอกเนี่ยยังมีรอยตะเข็บด้านข้างสีข้างเลยไหมครับ เม็ดไข่ปลานี่ วิ่งเป็นเม็ดกลมแล้วครับนี่เม็ดใหญ่ อ้าวมีแร่ด้วยนะเนี่ย นี่ครับฝังอยู่หัวไหล่เลยนะครับเนี่ย เออ ไม่ใช่ธรรมดานะนี่มีเม็ดแร่ด้วยนะครับนี่มีเม็ดแร่ฝังด้วยนะ ก็คงต้องมีนะครับพระเกจิอาจารย์สมัยก่อนนะไม่ว่าแร่อะไรกันแล้วแต่จะหล่อพระอะไรกันแล้วแต่ก็ต้องมีแร่ศักดิ์สิทธิ์ผสมนะครับ จะแร่เหล็กไหลแร่เหล็กน้ำพีอะไรกันแล้วแต่เขาก็ต้องมีสูตรของเขาเนาะ เออมีแร่ด้วยเงาเงาทองทองเนี่ยอ่ะ นี่ครับดูเม็ดไข่ปลา โอ้โหกลมชัดแจ๋วเม็ดใหญ่เป้งดีเหมือนกันนะครับนี่ อันนี้คือหล่อมาในแม่พิมพ์แล้วนะนะครับ ดูผิวครับสังเกตผิวโลหะมีพายพายเงินเงินขึ้นด้วยนะ เนี่ยมีพายเงินขึ้นด้วยนะครับวิวับวิวับเนี่ย แล้วดูผิวโลหะนะครับเป็นผิวหยาบๆนะ เนื้อนวะมันจะออกสีดำหน่อย เดี๋ยวข้างหน้าครับเดี๋ยวผม ดูคลิปนี้ไปก่อนเดี๋ยวส่งตรวจค่าเดี๋ยวผมจะเอาผลมาให้ดูนะครับว่ามี เก้าชนิดหรือเปล่านะเออเนื้อนวะมีเก้าดูการการล้าวลานนะครับนี่ ของหุ่น ก็ถือเป็นจุดสังเกตได้นะครับพระหล่อโบราณนี่รอยร้าว นะครับพระหล่อโบราณไม่ใช่ขีดเวียงนะครับนี่ หล่อแบบโบราณ อ่า จุดสำคัญครับนี่โค้ดเม็ดงาโค้ดตอก โค้ดนะเม็ดงาตัวนี้นะจะมีเส้นเส้นวิ่งอยู่บนตัวนะเนี่ยสามสี่เส้นเนี่ยนะครับนี่เนี่ยอยู่บนนี้เลยนะเนี่ยในนี้เลยนะครับท่านเห็นไหมครับ เนี่ยสามสี่เส้นบนตัวนะเลยนะสี่เส้นเนี่ยครับเนี่ย นะจะชัดเลยเนี่ยผมเห็นอยู่สี่เส้น บนหัวตัวนะเลยนะครับ โค้ดเม็ดงาตัวนะแล้วก็วิ่งขึ้นไปถึงขอบข้างเลยนะ เนี่ย เส้นวิ่งไปขอบข้างเลยนะครับ โอ้ชัดเจนมากนี่ครับตัวนะ นี่นะท่านตะแคงดูเลยนะเนี่ย ชัดเจนมากนะครับอ่าแล้วก็หมายเลขครับนี่รอยตอกนะ เก้าสิบเอ็ดนะครับอันนี้หนึ่งนะอันนี้เลขหนึ่ง นะเก้าสิบเอ็ด ก็อย่างที่ผมอ่านนะครับมีหนึ่งร้อยเก้าสิบห้านะครับมีหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าองค์นะครับแล้วก็ไม่ต่ออีกหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าองค์ นี่ เลขสวยด้วยเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งครับอ่าดูผิวดูอะไรนะครับจำอ่า โค้ดศาลาครับโค้ดเงิน วิบวับไปหน่อยวิบวับ อ่าไม่ต้องกล้องแล้วอ่าเดี๋ยวขยายให้นิดนึงนี่ชัดเจนเลย นี่ครับ โค้ดศาลานะ ที่ผมนับได้จะมีอยู่หกขีดนะเนี่ยหนึ่งแล้วก็หกนะครับโค้ดศาลา จะเป็นรูปลักษณ์อย่างนี้นะรอยตอกนะครับ ยุบลงไปหน่อยขึ้นอยู่กับตอกแรงตอกเบานะครับน้ำหนักมือไม่เท่ากันนะบางองค์ก็เนี่ยสังเกตก้นจะบุ๋มๆลงไปนะบางทีก็ตอกไม่เท่ากันความคมชัดในรอยตอก จำให้แม่นนะครับนี่โค้ด โค้ดศาลา ปิดก้นด้วยแผ่นเงินนะครับ สภาพเดิมๆเนื้อนวะ คราบเขม่าขี้เบ้าผิวไฟยังอยู่เลยครับโอ้สงสัยจะวาง วางแรงแน่เนี่ย วางตอกแน่เลยครับฝั่งนี้เลยนะ แต่จะวางอย่างเงี้ยครับเนี่ย น่าจะวางแล้วตอกเนี่ยเนี่ย บิดไปนะครับเนี่ยทำให้หัว ตรงเม็ดพระศกบี้ไปหน่อยกับตรงนี้สองจุดนี่เลยเอียงๆอย่างนี้เลยนะเนี่ยน่าจะใช่นะเนี่ยตอกอย่างเงี้ยอ่ะโอเคครับยังก็ถือว่าสภาพยังดีจมูกยังโด่งนะจมูกไม่บี้นะครับ จมูกยังโด่งเฟี้ยวอยู่นะยังหล่ออยู่โอเค นะครับก็เป็นพระกิ่งชินบัญชรนะครับเนื้อนวะก้นเงินนะครับ องค์นี้ก็หนึ่งในสามร้อยแปดสิบนะ หนึ่งในสามร้อยเก้าสิบดิร้อยเก้าสิบห้าเอ่อสามร้อยเก้าสิบองค์นะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่หายากนะครับตามประวัติ ชาวบ้านเขาบอกไม่สวยก็เอามาคืนก็มีนะ หลวงปู่บอกว่าต่อไปพลิกแผ่นดินก็หาไม่เจอนะครับนะหลวงปู่ทิมบอก ถือว่า โอ้สายตะวันออกยิ่งพื้นที่ระยองนี่ก็หา เก็บกันควักไม่ต้องพูดถึงนะครับสายนี้ ราคากันหลายแสนยันหลักล้านไปแล้วนะกิ่งชินบัญชรนะครับ โอเคก็เดี๋ยวผมไป สแกนโลหะมานะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเอาผลให้ดูคราวหน้านะครับก็ ร่วมศึกษากันไปครับร่วมศึกษากันไป นะก็ขอให้ท่านโชคดีครับฝากด้วยนะครับช่อง ตลาดนัดออนไลน์ผมนะ by Hirun Amulet นะครับก็มีพระบ้านนะครับราคาถูกๆไม่แพงนะครับ เอาไปบูชากันได้นะครับไปเก็บสะสมกันนะก็เปลี่ยนมือกันไปนะครับผมโอเคขอท่านโชคดีครับสวัสดีครับ